ตอนเช้า6 โมงเพื่อนๆ อากาศตอนเช้า เสียงไก่ขัน ทะเล ที่ป้าซูมเข้ามานะ นี่อากาศ6:30ค่ะเย็นดีดี <laughs> เย็นดีดีเพื่อนๆ ให้ดูอากาศธรรมชาติตอนเช้า ตอนเช้าไม่มีแสงไฟ นู่นบ้านลูกสะใภ้อยู่ที่ ตรงนู้นค่ะตึกขาวๆ ตึก สีส้มนะสีส้มยาวๆ มีบ้านให้คนเช่า ทำงานเป็น เสียภาษีหัวหน้าเป็นหัวหน้า กองเสียภาษี ที่พัทยา ไฟไม่มี3 คืนแล้ว เพื่อน เปิดพัดลมชาร์จแบต ป้าเปิดประตูนอน เปิดประตูนอนให้ลมมันเข้า เย็นเย็น เย็นดีดี นี่ฝั่งด้านหลังเพื่อนๆ หลังบ้าน ฝั่งหลังบ้านค่ะ ตะไคร่ นี่รอบอพาร์ตเมนต์ที่ พัทยาค่ะ นี่ป้ายืนอยู่ตรงอ้าวว่าได้ดู come in นี่แถวคอนโดบ้านป้านะเพื่อนๆ <laughs> ที่เข้าเวลาเดิม2 ปี ดูพระเอกทิตาทิตา ไฟตรงนี้สว่างวัสตากอ๋อดม สเปียร์เทนนิส
Ja, jag tror. Nej, det är inte tennis, det är något annat de spelar.